สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองเด้อจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะคะ แต่ว่ามีรถลูกค้าที่ออกด่วนเนาะจ้าแล้วก็จะต้องไปส่งที่ สำนักงานใหญ่นะคะ เพราะว่าลูกค้า บ้านอยู่ แถวนั่นนะคะแล้วก็สะดวกทางนั้นเนาะก็เลยพี่เขากำลังทำการเร่งแต่งให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไปถึงไหนแล้วเนาะจ้า นี่นะจ้า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการใส่ล็อกยางอะไหล่เนาะจ้า ดูพี่หมด พี่หมดคือทุ่มทุนมาก อันนี้น้องตูนก็ หมุนนะคะหน้าที่หมุนเนาะ เพราะว่ามันใส่ยากมากๆนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการใส่ล็อกยางอะไหล่ ต้องนอนก็พื้นแบบนี้เลยใช่ไหมพี่หมด
ต้องนอนอยู่
อันแบบนั้นคือได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
เซลล์ก็ต้องนอนถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการล็อกยางอะไหล่ยางอะไหล่ก็เป็นลอกกระทะเนาะจ้ะ เรียบร้อย อ๋อ ไก่เสร็จแล้วเหลือติดจานรองมือเปิด
แต่ว่ามันเปิดนี่
หมดเหรอ จ้าก็ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋าคันนี้ก็ติดฟิล์ม 3M บันหน้า40บันข้าง60เนาะจ้ะพี่น้อง ทุกคนดีใจมากก็ <laughs> ได้กลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะก็เป็นตัว Elegant นะคะ ใส่ คันนี้ติดกล้องบันทึกภาพหน้าหลังด้วยนะคะ แล้วก็ ติดเป็นล็อกยางอะไหล่จ้ะ เรียบร้อยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องฟองปลาย สม ชื่อ แว่นอะไรพี่โมด คันนี้ก็ติดเป็น หัว กล่องเลยนะคะ อันนี้บันทึกภาพหน้าหลังเลย ล็อกปรับไฟฟ้าโอเคจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าก็ สแกนนิ้วกลับบ้านเรียบร้อย เดี๋ยว สมจะถ่ายเพิ่มเติมก็คือตอนที่ไปส่งมอบให้ลูกค้านะจ๊ะเพราะว่าคันนี้ลูกค้ารับที่สำนักงานใหญ่บ้านลูกค้าอยู่ที่ในเมืองโคราชนะคะ แต่ว่าตัวของสมน่ะ สาขาสมก็คืออยู่สาขาพิมายซึ่ง ไกลจากตัวเมืองก็ประมาณ50 กว่าโลเนาะค่ะ ถ้าลูกค้ามาทางนี้ก็จะไกลไป โอเคจ้ะเดี๋ยวสมจะพา ทุกท่านตัดภาพไปดูวันที่ไปส่งมอบเลยดีกว่านะคะโอเค บาย